ขอบคุณออเดอร์ส่งวันนี้นะคะ เซ็ตคู่สุดคุ้มนะคะ ใครอยากได้นะคะ เซ็ตคู่สุดคุ้ม ก็คือราคาน่ารักมากเลยค่ะสำหรับใครที่เตรียม ใครที่ยังไม่มีหนังสืออ่านเตรียมสอบ สัญชาติเกาหลีนะคะหมิวมีขายหลายแบบค่ะ ทั้งแบบฝึกหัดทั้งหนังสือทั้งข้อสอบจริงเขตนั้นๆนะคะ แล้วก็มีวิดีโอขายด้วยนะคะ อันนี้ของพี่เขาส่งให้พี่เขาวันนี้นะคะ เดี๋ยวหมิวจะเปิดให้ดูนะคะว่าข้างในมันเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ขอบพระคุณพี่ๆที่อุดหนุนนะคะ ใครที่อยากเริ่มจำข้อสอบ เตรียม สัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลีหมิวแนะนำคู่นี้ค่ะอ่ะโอเค อันนี้หมิวก็จะจัดส่งให้พี่เขานะคะหมิวก็จะแพ็คให้แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมิวจะเปิดให้ดูนะคะ เซ็ตคู่สุดคุ้มนะคะ อันนี้รอส่งนี่นะคะ อันนี้หมิวสำหรับหมิวอ่านเนาะหมิวจะให้ดูนะคะ เล่มสีน้ำเงินนะคะ เป็นของเพื่อนบ้านค่ะ มันดีตรงไหนหมิวแนะนำเลยค่ะ วันที่หมิวไปสอบหมิวอ่านแค่หนังสือเล่มนี้เล่มเดียวค่ะ เป็นข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี เน้นๆ300 ข้อที่ออกบ่อยค่ะ หมิวก็อ่านประมาณสัก140ข้อจำได้ประมาณสัก140ข้อแล้วหมิวไปยื่นเอกสารนะคะหมิวจ้างเอเจนซี่ทำให้ค่ะ10,000 บาทนะคะ10,000 บาทก็คือครบจบที่เดียวค่ะ เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาทำเอกสารเองนะคะ ถ้าใครอยากสอบถามเอเจนซี่ที่หมิวทำเอกสารเพื่อยื่นขอสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลีทักมาได้ค่ะเดี๋ยวหมิวจะแนะนำให้นะคะ10,000 บาทค่ะ จบในราคาเดียวนะคะ เอกสารในการยื่นขอสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลี อายุได้แค่6เดือนนะคะ หลังจาก6เดือนก็ไม่สามารถทำได้เนาะแล้วก็แบบว่า เราต้องเผื่ออะ สำหรับใครที่แบบว่ามีวีซ่าแต่งงาน F6 นะคะพำนักอยู่ที่เกาหลี2ปีขึ้นไปนะคะ สามารถยื่นขอสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลี หรือเขาเรียกว่าสอบตรงได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปสอบนะคะหมิวแนะนำให้อ่านหนังสือก่อนนะคะ ก็คือหมิวเนาะอ่านหนังสือในเล่มนี้เล่มเดียวนะคะ140ข้อจำได้140ข้อหมิวถึงไปยื่นเอกสารขอสอบ เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนาะมัน เมื่อก่อนรุ่นพี่เขารอ 4-5 เดือนถึงจะได้สอบ แต่หมิวรอ 3 เดือน แล้วก็หลังๆหมิวรอแค่ 1 เดือนก็ได้สอบ ก็คือเรียกสอบไวมากๆค่ะ เราต้องเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ หนังสือเล่มนี้มันดียังไง1แยกเป็นหมวดหมู่ให้ค่ะ มีตั้งแต่มันแยกเป็นหมวดหมู่ให้เราเนาะ ก็คือดีมากๆ มี5หมวดหมู่นะคะ มี เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกาหลี วัฒนธรรมกฎหมาย แล้วก็การใช้ชีวิตแยกเป็นหมวดหมู่ให้เรา2 highlight point ในโจทย์นั้นๆให้ด้วยค่ะ แรกๆหมิวไม่เข้าใจนะ แรกๆหมิวอยากจะบอกว่าหมิวท้อมากๆเลย ก็คือโอ๊ยทำไมมันยากจัง เพราะว่าหมิวได้ชีตมาอ่านชีตมาอ่านก็คือแบบไม่รู้เรื่องนะคะ ก็คือเขาไม่แยกเป็นหมวดหมู่ให้เรา แล้วเขาก็ไม่ highlight point ให้เราหมิวก็เลยแรก ๆเลยนะคะ ปีไหนนะ ปี 2023 ปี 2023 ได้ค่ะ ก็คือเราได้หนังสือ เรายังไม่เจอหนังสือเพื่อนบ้านเราก็เลยท้อ เพราะว่าเราคิดว่ามันยาก แต่ในหนังสือเล่มนี้ 1 ที่คุณจะได้คือเขา highlight point ให้เรา 2 แยกเป็นหมวดหมู่ให้เรา 3 มี MP3 เสียงคนเกาหลีให้ฝึกฟัง เสียแค่มันไม่มีภาษาไทยค่ะ เราสามารถแปลเองได้ค่ะ แค่มีแอปแปลภาษานะคะ เดี๋ยวหมิวจะเอาหนังสือเล่มเก่าหมิวมาให้ดูอันนี้เป็นหนังสือเล่มเก่านะคะ ก็คือหนังสือเล่มเก่ามันมี 295 ข้อนะ แต่ว่าเขาก็เลยทำใหม่ก็คือเพิ่มมา 5 ข้อนะคะ แต่ข้างในก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเนี่ยเล่มเก่ามันจะเป็นกระดาษแบบนี้ใช่ไหมแต่เล่มใหม่มันจะเป็นแบบว่าทำให้ดีทำให้ดี ก็คือหมิวก็แปลเลยค่ะ ใช้แอปแปลภาษาปกติเนี่ยแหละค่ะ ก็คือหมิวก็เขียนเขียนเขียนลงไปเลยสำหรับใครที่แบบว่า แล้วก็ค่อยๆจำไปทีละนิดนะคะหมิวก็เขียนไปเลยเขียนทับไปเลยค่ะในหนังสือเนี่ยหมิวก็แปลพอให้เข้าใจค่ะ แล้วก็แปลตรง point ในโจทย์นั้นๆจำแค่ point ตรงสีแดงๆค่ะจำแค่ point ตรงสีแดงๆนะคะ แล้วก็ฝึกฟังเสียงคนเกาหลีมันมี MP3 มันมี MP3 ในหนังสือค่ะ แล้วก็ สแกน เดี๋ยวหมิวจะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะหมิวจะบอกวิธีการเข้า MP3 ฟังเสียงคนเกาหลีนะคะ เดี๋ยวหมิวคลิปหน้านะคลิปหน้า ก็คือเล่มนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันยาวเกินไปนะคะ